โอเคจ้าเพื่อนๆจ้าสาวอุบลกระท้อนเลยเกือบเปิดเลยเนาะจะเป็นที่น่าพอใจของสาวอุบลแล้ว แต่คือแต่กาเลยเด้อ ประมาณนี้เนาะจ้าเพื่อนๆ เราอันหากเพื่อนๆอยากตัดตัดรากออกก็ตัดเนาะจ้าตอนนี้สาวอุบลก็ฮักความงามแม่เพื่อนๆจ้าเป็นแต่อ่อนซ่อนเนาะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เพื่อนๆที่น่ารัก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านของสาวอุบลคนไทยในต่างแดนเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆจ้ามื้อนี้บรรยากาศดีดีเพื่อนๆอากาศดีดีเนาะจะล่มบ่อยว่าเห็นเราก็ขึ้นฮอดบ้านเนาะจ้าเบิ่งผมผิวแวงแวงเนาะจ้าได้ยินเสียงลมบ่อยๆมื้อนี้สาวอุบลอยู่บ้านเนาะจ้าอันแต่ว่าจักหน่อยก็จะออกไปข้างนอกแต่ว่าก็ได้เลิกงามยามดีเพื่อนๆจ้าสาวอุบลเคยถอนต้นเคลียวิกแล้วก็ต้นไอ้ ผักแพรวฝรั่งออกจากสวนเนาะจ้ะแต่ว่าอันหลังจากฝนตกมาประมาณสองอาทิตย์เนาะจ้ะ ต้นเคลียเวียกกับต้นไอ้ผักแพรวฝรั่งงามเจ๋งเพงเลยเนาะจ้ะขับสวนของสาวบนสาวบนก็จะเลยถอนออก แต่ว่าถอนก็จะบ่ถอนทิ้งเด้จ้ะสาวบนก็สิตากแห้งเนาะจ้ะเนาะเอาไปเฮ็ดชาชงดื่มเนาะจ้ะเพราะว่าถึงตากแห้งเพิ่นก็จะมีไอ้สรรพคุณเยี่ยมเหมือนเดิมเนาะจ้ะเนาะแล้วเราก็สามารถเก็บไว้ได้โดนนำเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ดังนั้นเดี๋ยวตามสาวอุบลมาเด้อจ้ะแต่ว่าหลังบ้านสาวอุบลนี่ก็จะรกจักหน่อยเพราะว่าหยังเพราะว่าสาวอุบลก็สิอันเก็บเศษอาหารจากครัวเรือนคือจะเศษเปลือกแตงโมเศษผลไม้ทุกอย่างอาหารทุกอย่างสาวอุบลก็สิเอาใส่ในอันภาชนะบรรจุหมักเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักไปใส่หัวใส่สวนเพราะฉะนั้นหลังบ้านสาวอุบลก็สิมีปุ๋ยหมักเนาะจ้ะเนาะก็จะดูรกจักหน่อยตาม เนี่ยก็จะรกธรรมดาพ่อบ้านอยู่บ้านป่าบ้านดงเนาะจะสไตล์ง่ายๆของสาวบนสวนสาวบนก็สิสวนบ้านๆเป็นสวนรกๆบ้านๆแบบคือตอนสไตล์สาวบนอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า แล้วว่ามาเบิ่งนำกันจ้ามาเก็บนำกันจ้าเพื่อนๆจ้าไอเก็บผักน้ำมันผมกับผิวเวียงเวียงตัวดีดีเนาะจ้าเก็บแล้วก็สิตากแห้งตากแห้งแล้วก็สิชงเป็นชาดื่มเนาะจ้ะเก็บไปเป็นปีมานำกันจ้าเพื่อนๆจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาแต่ว่าอย่าลืมเด้อจะเป็นกำลังใจให้สาวอุบลคนไทยในต่างแดนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นน้ำกันกำลังกายใจให้กันเนาะจ้ะเนาะฮักกันไปโดนๆเด้อจ้ะเนาะ เอฟ ซี ทั้งทุกๆที่ทุกๆฐานบ่ว่าเมืองไทยเมืองลาวยุโรปอเมริกา ฮักสาวอุบลเด้อจ้าฮักหน่อยๆแต่ฮักนานๆเนาะจ้ะเก็บผักนำกันเลยจ้า เพื่อนๆจ้านี่คืออันความอุดมสมบูรณ์ของสวนสาวอุบลจ้าเพื่อนๆจ้าแต่ว่า เต็มไปด้วยอันคล้ายๆจะเอิ้นวัชพืชก็ได้เบิ่งแน่จ้ะผักแพรวฝรั่งงามงาม สูงเพียงหัวเข่าสาวอุบลเลยจ้าเพื่อนๆจ้า แล้วเนี่ย กะอันคือต้นเคลียววีกเนาะจ้ะเนาะสูงสนั่นเลยจ้ะอันแต่ว่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะมีต้นอันเนี้ยคือชาแมวเนาะจ้ะดามีเรื่องสาวบนมีเรื่องตลกเยกันกับชาแมวเราให้ฟัง สาวบนทดลองไอ้กินชาแมวเนาะจ้ะกินสดๆกินเป็นผักว่าสันแม่ กินแล้วสาวบนนอนอยู่สองมือบ่อยากหลับบ่อยากเตือนเสือบ่เพื่อนๆจ้ะสาวบนเห็นแล้วตัวเนี่ยตัวนี้แมลงชนิดนี้นี่เองที่มาเจาะใบอันผักของสาวบนเนาะจ้ะซุ่มเห็นบ่ล่ะเพื่อนๆจ้ะ อ๋อบินหนีแล้ว คิดอยู่ว่าอ้าวใบผักเป็นหยังคือมาอัน ไอยอลงยอลงมันมันเป็นโรคอีหยังเนี่ยเนี่ยสาวบนอันใช่ละ ตัวนี้เพื่อนๆจ้าเนี่ยมาเจาะกินใบผักเนาะโอ้ยกินเกี้ยงกินมินกิน เสียนเป็นซอยเพื่อนๆจ้าเนี่ยตัวเนี่ยตัวลายกินผักทุกชนิดเลยจ้าเพื่อนๆจ้า บ่ดีเลยเนาะจ้าเพื่อนๆอ้าวมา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 ดกน้ำกันแต่ว่าอันสาวบุญจะเห็นให้เบิ่งความยาวเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า เนี่ยโมเมนต์อันเตี้ยๆต่ำๆเด้เพื่อนๆจ้า ยาวไอ้กัวโศกสาวบนเบิ่งต้นเคลียวีกเนาะจ้าเนาะลำต้น ลำต้นก็จะอวบอวบจังสิล่ะจ้าเพื่อนๆจะอวบน้ำเนาะจ้าเนาะคล้ายๆกับว่าอวบน้ำบำรุงสายตานี่สุดยอดเลยจ้าเพื่อนๆจ้าช่วงนี้สาวบนก็จะเก็บแล้วก็ลวกไปกินที่ทำงานเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันน้ำสาวบนก็จะดื่มน้ำน้ำเฮาอันต้มเพิ่นเนาะจ้ะสาวบนก็สิต้มประมาณสิบห้านาทีอย่างหน่อยเนาะจ้ะแล้วก็จะดื่มน้ำแล้วผักสาวบนก็สิ เอาไปกินเป็นอันผักเนาะจ้ะน้ำก็จะดื่มเป็นสมุนไพร แล้วก็อันต้นผักแพรวฝรั่งก็งามให้เพื่อนๆจ้างามให้เนี่ย เดี๋ยวสาวบนก็จะดึงต้นนี้ขึ้นมาแล้วก็จะเอาว่างกับพื้นให้เห็นว่าความ ความยาวความสูงเพื่อนนั่นนะอืดดึงยากเด้สาวบนบรุษหดส่วนเนาะจ้ะ เบิ้งเพื่อนๆจ้าความยาวเนาะจ้ะเนี่ย สองฟุตเด้เพื่อนๆจ้าสองฟุตความสูงความยาวของผักแพรวฝรั่งของสาวบน เอาใส่กับดินกับหญ้าแบบนี้แหละจ้ะเพราะว่าสาวบนก็สิ ไอตากตากไอ กับพื้นอยู่แล้วเนาะจ้ะแต่ว่าเอาจะผ่าปูร่องแล้วก็จะตากเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเนี่ยเพื่อนๆจ้ะ เนี่ยจะตากทั้งต้นเลยจงสิก็ได้แต่ก็แต่แต่ว่าตัดรากออกก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพราะว่าสาวบนจะเอาส่วนรากเนี่ย ไปมักเป็นปุ๋ยต่อไปเนาะจ้ะบำรุงบ่ให้ แบบว่าบ่ให้เสียของเลยต้องใส่ทุกอย่างให้คุ้มค่าเนาะจ้ะเบิ่งลำต้นแต่ว่าประโยชน์ที่สุดคือช่วงเนี่ยเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้ะตัดช่วงใบนี่ออกไปขึ้นไปเนาะจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งต้นเคลียวีกน้ำกันยังกับแบบว่าโลกสวนเสาบนเลยเพื่อนๆจ้ะสาวบนก็เลยพยายามหาวิธี ใส่ประโยชน์ให้คุ้มค่าเธอมากินดินฉันฉันต้องใส่ประโยชน์เธอให้คุ้มค่า เนี่ยเพื่อนๆจ้าต้นเคลียวีคของสาวอุบลจ้าเบิ่งแน่ความยาวเนาะจ้ะเนาะความยาวของไอ้ ต้นผักแพรวฝรั่งสูงสองฟุตเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าประมาณหกสิบเซนติเมตรเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ใบนั่นน่ะกับใบงามลายเพื่อนๆจ้าใบงามลาย เนี่ยเคลียวีคบำรุงสายตาบำรุงหูเนาะจ้ะเนาะบำรุงสุขภาพเพิ่มวิตามินโปรตีน เนี่ยก็คือต้นเคลียวีคเนาะจ้ะเนาะ ยาวกะอันต้นนี้บ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าก็ยาวฟุตกว่าๆเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้ะ สมุนไพรทุกชนิดยาทุกชนิดนะไอ้สาวอุบลเอามาใส่คุ้มค่าเลยเพื่อนๆเนี่ย ความหกของอันสวนที่เต็มไปด้วยวัชพืชเนาะจ้ะ สาวอุบลเร่งแล้วเร่งอีกแต่ว่าค่าอยู่น้ำการทำงานอยู่เนาะมื้อนี้ก็ได้เลิกงามยามดี เนี่ยเพื่อนๆจ้ะ เนี่ย สาวอุบลก็สิเก็บเตะ เตะเตะเตะลากออก เฮ็ดให้คือพ่อสมัยดกกาเพื่อนๆจ้า แบบว่าสาวอุบลก็จะดกคือดกกาเลยถอนกล้าเนาะจ้าเพื่อนๆใส่สองมือยาวยาวยาวคือถอนกล้านี่แม่เพื่อนๆจ้า แต่ว่าตอนนี้มือหนึ่งถือกล้องเนี่ยเนาะจ้า ก็เลยอันดึงมือเดียวซะก่อน เนี่ยเพิ่นงามหลายเพื่อนๆเพิ่นงามหลาย ยอดอวบๆถอนออกเราอัน พักเสาบนก็สิได้มี ช่องหายใจ